สบายดีและแกสวัสดีนะคะพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยนะคะอ่าพอดีคลิปก็น้านี้เขาต้องลบออกเพราะว่ามันติดแดงเนาะมันโบสามารถลงได้ถ้าค่อยปะว้เดียวมันที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนาะขอตอบคอมเมนต์ของผู้ใหญ่ผู้นี้เนาะถ้าเพื่อนบบหูแท้ที่ผู้ใหญ่ผู้นี้เพื่อนคอมเมนต์มาโบออสามารถอ่านออกให้พวกแกวฟังได้เนาะจะนั้นเลยพวกแกวต้อง เดี๋ยวค่อยจะเขียนเป็นภาษาไทยไว้ใต้ข้างล่างไ้เดอว,ว่าเราเขียนอย่างเนาะแต่ว่าค่อยบรสามารถเบ้าออกได้ซื้อบุญเลื่อมเนาะเราก็เลื่อมสมซื้อหอรือเลื่อมคุยกับโบฮู้ได้ว่าตั้งแต่เจ้าใหญ่มาผ่านมาหลายปีแล้วเจ้าก็บบฮู้โบเห็นเรื่องอย่างเลยบอสสิ่งที่เจ้าคอมเมนต์มาน่ะนะอันคนคือค่อยนะ่ะบบมีปัญญาเฮ็ด มีปัญญาขายคนธรรมดาจะบมีปัญญาเฮ็ดมีปัญญาขายจะว่าว่าค่อยเป็นคนขายะนะมันโบเมนเพราะว่าบิ๊กของข่อยลายเซนของข่อยหันบ่มีไพรซอดอกงู่าไพรเป็นคนขายเด็กน้อยคลิกข้อยก็ซีแนะนําจะว่าให้เจ้าไปถามอันท่านทองลุนเดอร์หรือว่าตระกูลสีพันดอนเดอร์ถ้าเจ้ายกคู่นะ แต่ก้นน่าเจ้าจีไปอันไปถามเขาก้นเดจีไปถามเขาจะต้องรวบรวมความกล้าให้ได้ก่อนเด้อหรือบอถ้าเจ้าบ่มีความกล้าค่อยแนะนําให้เจ้าว่าไปถามเด็กน้อยวัยรุ่นแถวบ้านเจ้าแถวเฮือนเจ้าเด้อเจ้าอาจได้คํำตอบจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เจ้าคอมเมนต์มาถามค่อยหลายเติบอยู่เด้อ จะลองไปถามใบรุ่นแถวบ้านเจ้าเบิงกะสะิขออนุญ,ญาตเจ้าบอกให้เจ้าหู้แน่ว่าเขาขายอย่างไปแล้วคอยอยากเตือนสติเจ้าเนาะพอว่าเพื่อว่าเจ้าจีได้ตื่นเขตพิเศษสามเรียมทองคำฮะอันนั้นขายขาดไปแล้วให้จีนเป็นเมืองจีนไปแล้วแล้วก็ตตมมาฮนเขาขายเป็ดแข,ข็งทางเหนือฮะเขาก็ขายไปแล้ว และล่าสุดนี่เขาก็ขายสนามบินเก้าวังเบียงฮะนะ่ะเขาก็ขายไปแล้วและบึงหลวงฮะนะ่ะเขาก็ขายไปแล้วสิ่งที่เขาเว้าวานสัมปทานเก้าสิบเก้าปีที่เขาบอกเก้วหันเขาตัวจะจะซื้อแล้วกับไปทางใต้อีกลงไปทางใต้อีกเขาขายสัมปทานทุกอย่างสัมปทานป้าไม้ ป่าไมายรร้ยุศวรนนเคดันจากที่เคยเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ใหญ่เต็มไปเขาก็คายที่เปิดป่าแล้วแล้วก็บ้แห่บคํคำแล้วก็แห่ธาตุต่างๆที่หาย,ยากเขาก็คายไปเปิดแล้วแต่เขาว่าว่าสัมปทานเพราะว่าคําพวกนี้น่ะเป็นคําเบ้าที่ดูดีที่พใกง่ักที่พวกพวกผู้ใหญ่เขามักใส้กันให้มันฟังดูดีฟังเลื่นหู ที่เขาบอกว่าเขาขายคนะ่ะเขาอยากให้เจ้ายังชมเชยเขาอยู่ผู้ใหญ่คือเจ้าแทนที่จะเป็นเสาหลักให้ลุ่นลูกลุ่นหลานลุ่นเลนต่อไปแต่กะว่าเป็นคนแต่พวกเจ้าเป็นคนที่ทำลายลุ่นลูกลุ่นหลานลุ่นเลนเจ้าไปถามถึงมันาพาบรุษกหาน,นะเจ้าบ่ต้งไปห่วงเขาเดกย,ย่างน้อยข้อกันยังได้ เฮ็ดคลิปเอ่ยปากเบ้าเอ่ยปากถามแล้วส่วนเจ้าเดงสิ่งที่บรรพบุรุษเจ้าสร้างไว้ให้ฮะนะเพื่อนแผ่นดินฮนะในสิ่งที่บรรพบุรุษเจ้าฮะนะมาอาศัยอยู่ประเทศเนี่ยนะลายสิบปีฮนะสร้างไว้ให้ฮะนะเจ้าบุมีปัญญาปกปักรักษาสร้างลูกลานเลนของเก้าอีก คนจีได้รับผลกระทบแต่จริงที่พวกแก้วคิดว่าประเทศลาวจะเจริญจเจริญในต้นหน้าที่ที่พวกแก้วคิดนะนะว่าประเทศลาวจะเจริญในต้นหน้าอันนี้ข้อบบเถียงเ้ออันนี้ข้อจะบบเถียงมันจะเจริญแท้อันประเทศลาวนะมันจะเจริญแท้แน่นอนเตคนจีนจะเป็นคนได้ผลประโยชน์ทั้งมด ประเทศจะเลินแต่คนลาวหันบัวได้จเจริญเพราะคนลาวเป็นพลละเมืองสั้นสองแม้นแต่โตเจ้าเองลูกหลานของแก้วเองต่อไปภูมิใจจะได้เห็นความจเจริญประเทศอื่นสร้างให้และเป็นของประเทศอื่น